สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสิ่งที่หยกใช้เป็นประจำกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่งเป็น ครีม UVBB นะคะ SPF 50 บวกค่ะ ก็จะเป็นเนื้อครีมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ ดูเลยมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนจริงๆ ดูเลย แล้วพอเห็นไหมคะ บ่งบอกถึงว่าหยกใช้เยอะใช้นานนะคะ แต่ว่าคุ้มนะ ราคาก็แพงอยู่พอสมควรนะหยกลืมไปแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าราคาเท่าไหร่ นะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สองเป็นแป้งแคร์ BB นะคะ Gas Powder แป้งเขตสีชมพูค่ะ ลองใช้ดูกลิ่นหอมมากๆ มีสองสีคือสีนี้แล้วก็สีนี้คือสีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็หอมเหมือนกันนะ สีชมพูก็หอมด้วย จุ๊บๆ อันนี้หยกใช้เบอร์10ค่ะหยกเลือกเบอร์10แล้วกันค่ะ เบอร์10มันจะมีหลายเบอร์นะ ดูด้วย ต่อไปสุดท้ายค่ะ มันจะเป็นครีมนะคะ เป็นครีมที่แบบ เป็นครีมเพื่อทำให้บำรุงผิวขาวค่ะ
แป้งเหรอ
มี10ใน1นะคะ10 in 1 10 in 1 นะคะ ก็คือ 1สรรพคุณนะ 1 ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ 2 สีผิวดูสม่ำเสมอทั่วเรือนร่าง 3 ปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB 4 ลดเลือนจุดด่างดำ 5 ผิวดูเปล่งปลั่งใส มันจะมีอีก 5 อันนะคะ ถ้าใครอยากรู้อ่ะ ซื้อเลยค่ะนะคะ แป้งจะออกเป็นสีขาวขาวขาวอมชมพูค่ะ บ๊ายบาย